การมอบหมายงาน จงสร้างพีระมิดกลับทาง ถึงนกเหยี่ยวราตรีที่รัก ตลอด 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา ลูกใช้เวลาคราวละหลายชั่วโมง เตรียมการวิเคราะห์การบริการลูกค้า ซึ่งบริษัทแห่งหนึ่งของเรายังทำไม่สำเร็จในขณะนี้ และกำลังหาทางแก้ไขปรับปรุงอยู่ งานนี้เป็นการศึกษาที่มีความสำคัญยิ่งต่อการตัดสินใจ ซึ่งจำเป็นต้องทำเพื่อการปรับปรุงการอยู่รอดในอนาคตของบริษัทแห่งนี้ การจัดทำรายงานที่สำคัญขนาดนี้ควรแบ่งเป็น 5 ขั้นตอน คือ 1. โครงร่างของวัตถุประสงค์ คือคำตอบที่ต้องการซึ่งต้องอธิบายให้ชัดเจนในรายงาน 2. การตรวจสอบและการคัดเลือกข้อมูลที่ต้องการ เพื่อนำมากำหนดวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ 3. การรวบรวมรายละเอียดต่างๆของข้อมูลที่ต้องการ 4. กำหนดโครงสร้างของข้อมูลที่รวบรวมได้ให้สัมพันธ์กันเพื่อทำการวิเคราะห์อย่างเหมาะสม 5. การวิเคราะห์ ซึ่งนำไปสู่เป้าหมายตามวัตถุประสงค์ ดูเหมือนพ่อจะได้ยินเสียงลูกพูดว่า โธ่ หนูรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนี่คะพ่อ พ่อก็รู้ว่าลูกรู้ แต่ที่พ่อนำหลักสำคัญ5ขั้นนี้มากล่าวอีก ก่อนจัดทำรายงานอันสูงค่านี้ ก็ด้วยเหตุผลเพื่อยืนยันถึงบทบาทสำคัญของรายงาน ต่อการพัฒนาผู้บริหารที่มีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ เมื่อพูดต่อในเรื่องเดียวกัน พ่อต้องยอมรับว่าไม่สบายใจที่เห็นลูกเตรียมงานทั้งหมดเพียงคนเดียว ครั้นพ่อถามลูกเรื่องนี้ คำตอบที่ได้คือ ลูกทำงานคนเดียว เสร็จเร็วกว่ามีคนอื่นช่วยทำถึง3เท่า คำตอบนี้อาจเป็นจริง แต่อุปสรรคจากความคิดดังกล่าวก็คือ อีก10 ปีข้างหน้า ลูกก็ยังต้องทำงานเองเช่นนี้ต่อไป หากถึงจุดหนึ่งแล้ว ลูกไม่ยอมลำบาก ฝึกพนักงานสักคนให้ทำงานให้เป็น นอกจากนั้น ลูกอาจเจ็บป่วย หยุดพักผ่อน ติดธุระเร่งด่วนต่างๆ ขณะที่งานแต่ละอย่างก็จำเป็นต้องทำโดยเร็ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ลูกจะต้องลำบากใจ และรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับบริษัท เรื่องนี้จึงนำพ่อเข้าสู่หัวข้อแท้จริงของจดหมายนี้คือ การหาคนแทน หลายปีที่ผ่านมา มีคนถามพ่อไม่รู้กี่ครั้งว่า คุณทำอย่างไรจึงสามารถควบคุมงานตั้งหลายบริษัท แล้วยังมีเวลาหยุดพักปีละ 2-3 เดือน เพื่อบินไปยังที่ต่างๆ และยังหาความรื่นรมจากธรรมชาติได้อีก ซึ่งพ่อก็ตอบเหมือนกันทุกๆครั้งว่า เพราะมีผู้บริหารที่มีความสามารถมาก คอยดูแลกิจการต่างๆในแต่ละวัน ลูกคงบอกว่าเป็นคำตอบที่แสนจะธรรมดา ถูกละ เรื่องง่ายๆธรรมดานี่แหละ แต่ลูกต้องประหลาดใจ ที่คนในวงการธุรกิจ น้อยคนเหลือเกิน ได้ฝึกให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของตนทำงานระดับสูงขึ้นไป เพื่อจะได้มอบหมายความรับผิดชอบบางอย่างแก่คนเหล่านั้นได้ การที่นักธุรกิจมากมายไม่ยอมมอบงานให้ผู้ใต้บังคับบัญชา เป็นเรื่องเข้าใจยากสำหรับพ่อ อาจเป็นเพราะขาดความไว้เนื้อเชื่อใจ เพราะความโง่เขลาอย่างที่สุด หรือบางที เหตุผลสำคัญอาจเป็นเพราะกลัวว่าคนอื่นจะเก่งกว่าก็เป็นได้ น้อยคนนักที่กล้าพอจะยอมรับข้อนี้ แต่สำหรับพ่อ อยากให้ผู้บริหารของเรารู้ว่า พ่อรู้สึกถึงคุณค่าของการที่มีคนบอกว่า ได้มอบงานให้คนหนึ่งทำ เพราะเขาหรือเธออาจทำได้ดีกว่าผม และหากพูดว่าทำได้ดีกว่าลูกหรือตัวคุณ คือหมายถึงพ่อเองแล้วแล้วก็ พ่อยิ่งตื่นเต้นและประทับใจมากขึ้นอีก พ่อไม่เห็นว่ามีทางใดที่ช่วยทำให้ธุรกิจต่างๆของเราดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว กว่าการมอบหมายงานให้ทุกคนที่มีความสามารถและเต็มใจทำงานให้มากที่สุด เท่าที่เขาหรือเธอจะรับได้ แล้วบางทีเมื่อแต่ละคนสามารถทำงานมากขึ้น ธุรกิจของเราก็พัฒนามากขึ้นตามไปด้วย ตรงข้ามการจำกัดโอกาสการเติบโตก้าวหน้าของพนักงาน ย่อมเท่ากับจำกัดโอกาสเจริญก้าวหน้าของบริษัทด้วย ประมาณ 700 ปีก่อนคริสต์กาล ปราชญ์โฮเมอร์ได้กล่าวถึงการหาคนแทนไว้ว่า ท่านไม่อาจเป็นผู้นำทุกสิ่ง ด้วยตนเองลำพังได้แน่นอน ด้วยว่าพระเจ้าประทานพรมาให้คนหนึ่งสามารถในการศึก อีกคนหนึ่งสามารถทางร่ายรำ ส่วนอีกคนให้พิณและดนตรี และอีกคนหนึ่งนั้น เทพซีอุสผู้รอบรู้ประทานจิตใจอันดีงาม ดังคำเปรียบเปรยว่า เหมาะคน เหมาะงาน หลักเกณฑ์ข้อแรกของการหาคนแทนอย่างเห็นการไกลคือ ประเมินบุคคลอย่างรอบคอบลึกซึ้งด้านความสามารถพิเศษ ความทะเยอทะยาน และความปรารถนาในชีวิต หากมีโอกาสได้ทำงาน พวกเขาส่วนมากจะทำให้ลูกต้องทึ่งในความสามารถด้านการทำงานของเขา ลูกอาจพนันจนหมดตัวเลยก็ได้ว่า วันที่ได้รับมอบหมายความรับผิดชอบใหม่ๆ พวกเขาจะเดินอย่างสง่าผ่าเผย ด้วยความมั่นใจเลยทีเดียว เรื่องธุรกิจไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นยิ่งกว่า การได้รับมอบหมายงานที่น่าสนใจและท้าทายกว่าเดิม ให้ทำโดยเจาะจง ไม่ว่าจะได้เงินเดือนเพิ่มหรือไม่ก็ตาม อาจยกเว้นเฉพาะความพอใจของลูกในการมอบหมายบทบาทใหม่ๆ และการที่ลูกสังเกตเห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นของแต่ละคน คราวนี้มาถึงหลักข้อ 2 เมื่อลูกยอมให้พนักงานรับหน้าที่สำคัญยิ่งขึ้น ลูกก็ต้องทำบางอย่าง ซึ่งลูกอาจไม่เคยคิดจะทำมาก่อน นั่นคือการสอนงาน วิธีการง่ายๆและเป็นพื้นฐานคือ ผู้บริหารที่มีความสามารถ และพนักงานที่แข่งขัน อุทิศตน ซึ่งต้องการการเรียนรู้ ผู้ประสบความสำเร็จที่สุดในวงการธุรกิจมักเป็นครูที่เก่ง การเป็นครูที่ดีหมายถึงการเตรียมการสอนอย่างดี อดทนรอเวลาให้ซึมซาบ สนับสนุน ให้กำลังใจ ผลักดันนักเรียนที่มีอนาคตเหล่านั้นให้ก้าวไปสู่จุดสูงสุด เมื่อเลือกคนที่จะมอบหมายงานและทำโครงการฝึกอบรมเรียบร้อยแล้ว ผลแห่งความภาคเพียรในเรื่องนี้ อย่างน้อยน่าจะทำให้ได้คนใหม่ๆ ที่มาช่วยงานบางส่วนของลูกได้ กุญแจดอกสำคัญที่ไขไปสู่ความสำเร็จสูงสุดขณะนี้ คือการพัฒนาระบบควบคุมงานที่จัดใหม่ทั้งหมด หมายถึงการสร้างวิธีการสื่อสารระหว่างตัวลูกกับพนักงาน เพื่อลูกจะรับรู้ได้ทันเหตุการณ์ และรู้จุดที่เกิดปัญหา หรือแก้ไขสิ่งผิดพลาดได้ทันที เหนืออื่นใดจงมั่นใจไว้เสมอว่า พนักงานที่ลูกฝึกอบรมนั้นมีความสามารถ และจะทำงานใหม่ๆได้ดี ส่วนงานใหม่ของลูกก็คือ ช่วยพวกเขาในเรื่องที่ยุ่งยากมากเท่านั้น เมื่อมาถึงระยะที่มั่นคงเรืองรองแล้ว ลูกจะได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากสิ่งที่คิดว่าน่าจะต้องทำเอง ลูกอยู่ที่นี่เพื่อจัดองค์กร แนะนำ พัฒนา สร้างแรงบันดาลใจ ทำสิ่งมุ่งหวังใหม่ในอนาคตของพนักงานฝ่ายขายและการตลาดให้เป็นจริง ลูกไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อนั่งทำงานหรือให้คำแนะนำเกี่ยวกับงานที่จำเจ ลูกอาจทำงานซึ่งผู้บริหารต้องดูแลบ้าง แต่ไม่ใช่ใช้เวลาทั้งหมดของผู้นำที่ดีในการทำสิ่งเหล่านี้ พ่อตรึกตรองเรื่องที่เล่าให้ลูกฟังแล้วก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่า ผู้บริหารใดไม่ยอมหรือไม่สามารถมอบงานให้ผู้ใต้บังคับบัญชา คือคนที่ไม่มั่นใจในความสามารถจัดการหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเอง ถ้าผู้บริหารคนนั้นทำงานกับพ่อ เขาก็มีเหตุผลดีพอที่จะหวั่นใจเรื่องงานของเขามากทีเดียว คราใดที่เขาล้มเหลวในการพัฒนาพนักงานอื่น ก็เท่ากับเขาประสบความสำเร็จในการสร้างสิ่งผุพังในรากฐานธุรกิจของพ่อ ความผุพังที่หากไม่กำจัดออกไป ก็จะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และทำให้สิ่งก่อสร้างดีๆต้องพังทลายลง ซึ่งพ่อไม่ยอมให้มันย่างก้าวเข้าสู่ธุรกิจของพ่อเป็นอันขาด การให้โอกาสคนอื่นแสดงความกล้าหาญนั้น ลูกต้องขอพรให้มีหลักการของผู้นำที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีคนเข้าใจน้อยที่สุดเรื่องหนึ่ง ความปรารถนาทางธุรกิจข้อหนึ่งของพ่อที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เป็นความลับซึ่งพ่อคิดอยู่ตลอดเวลา ก็คือต้องการค้นหาพนักงานที่มีแววซึ่งยังซุกซ่อนอยู่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ได้แก่ พวกที่ไม่มีโอกาสแสดงความสามารถ ผู้มีพลังซ่อนเร้น หรือผู้ที่ถูกจำกัดความสามารถในลักษณะรอจังหวะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าคนเหล่านี้ได้สมาคมกับพ่อสักครั้ง เขาก็จะเกิดความกระตือรือร้น เพื่อทำให้ความหวังเป็นจริงขึ้นมา พ่อรู้ว่าพ่อเคยกล่าวถ้อยคำต่อไปนี้แล้ว แต่ก็คุ้มค่าที่จะพูดอีกครั้งว่า จงสร้างธุรกิจจากคน แต่อย่าสร้างคนจากธุรกิจ ดังที่เวอร์จิลเคยกล่าวไว้ตั้งแต่ 50 ปีก่อนคริสตศักราชว่า เราทุกคนไม่มีใครเก่งไปเสียทุกอย่าง ก่อนที่ลูกจะลงมือเตรียมรายงานชิ้นสำคัญต่อไป ขอให้ตรวจสอบกระบวนการ 5 ขั้นอีกครั้ง และกำหนดขอบเขตที่ลูกต้องทำด้วยตนเองเท่านั้น แน่นอนลูกต้องมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจและกำหนดวัตถุประสงค์ที่ต้องการ อย่างไรก็ดีเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการ ควรเปิดประตูรับแสงสว่างทางปัญญาที่มีอยู่รอบๆตัวของลูก การรวบรวมข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงต้องใช้เวลามาก ดังนั้นจงแบ่งการรับผิดชอบให้ผู้อื่นบ้าง ลูกจำเป็นต้องควบคุม ดูแล การประมวลข้อมูลที่ถูกต้องอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการวิเคราะห์ข้อมูลนั้น ลูกต้องอ่านอย่างถี่ถ้วนและทบทวนให้ดี อย่างไรก็ตาม ข้อมูลและการประเมินผลข้อมูลที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของลูกเสนอเข้ามา เป็นเพียงสิ่งช่วยในการตีความของลูก ซึ่งผลที่ได้รับจะช่วยสนับสนุนการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของลูก มีรายงานจำนวนมากที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อบริษัท เพราะขาดสาระสำคัญจากคนเฉลียวฉลาดมากกว่าหนึ่งคน จงหาคนช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ เพื่อตีความข้อมูลต่างๆที่ได้รับ วิธีนี้จะลดภาระงานของลูกลงอย่างมหาศาล แต่ที่สำคัญยิ่งก็คือ การให้พนักงานได้มีส่วนร่วมในการจัดทำรายงาน เท่ากับลูกได้ทำให้พวกเขามีค่าต่อบริษัทมากยิ่งขึ้น และลูกก็รู้ว่าพ่อรู้สึกเช่นไรในเรื่องนี้ พ่อจึงไม่จำเป็นต้องพูดอีก ดังนั้นจงเลิกอยู่ดึกเพื่อทำงานที่คนอื่นทำได้ และควรได้รับการฝึกให้ทำเพื่อช่วยลูก การทำเช่นนี้เป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของแผนกงานของลูก และขวัญกำลังใจของคนทำงาน ทำให้ลูกมีความหมายในสายตาของเจ้านาย และเมื่อลูกกลับถึงบ้านตอนกลางคืน ลูกๆของลูกก็ยังไม่ทันหลับ การสร้างธุรกิจหรือสร้างแผนกงานหนึ่งในธุรกิจ ก็ดุจดั่งการสร้างพีระมิด แต่เป็นการสร้างกลับทาง ลูกคือหินก้อนบนสุด การที่จะมีก้อนหินที่แข็งแกร่งเรียงรายเป็นชั้นอย่างสม่ำเสมอ เป็นฐานรองรับอยู่ข้างใต้ลูกมากเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับความสามารถของลูกในการคัดเลือก ฝึกหัด ไว้วางใจ ควบคุมและแนะนำ หรือส่งเสริมผู้ร่วมงานของลูก น่าเสียดายที่ผู้บริหารธุรกิจมากมายพลาดโอกาสนี้ไป เพราะกลัวจะเป็นการทำลายสถานภาพอันสูงส่งของตนเอง ซึ่งจะคลอนแคลนในไม่ช้า พ่อไม่รู้ว่ากรณีของลูกเป็นอย่างไร แต่ตอนกลางคืนพ่อนอนหลับสบายดี ด้วยรู้ว่าฐานพีระมิดของพ่อแข็งแกร่งแน่นอน เป็นฐานซึ่งมีลูกเป็นเสาหลักอันทรงพลัง เมื่อประมาณ 2,600 ปีก่อนคริสตกาลในประเทศอียิปต์ สเนฟรูได้สร้างพีระมิดที่แท้จริงแห่งแรกขึ้น แต่ผู้ที่สร้างพีระมิดในอุดมคติก็คือ พระเจ้าคูฟูพระราชโอรส ซึ่งสร้างพีระมิดที่ยิ่งใหญ่แห่งกิซ่า ขอให้ลูกเพียรสร้างพีระมิด และเป็นเหมือนพระเจ้าคูฟู โดยทำให้เป็นพีระมิดในอุดมคติด้วย รัก จากสเนฟฟรู